แหล่งรวมน้ำใจ กว้างใหญ่ไพศาลดุจดังสายธารปัญญาข้าล้นมสท นี้เพื่อปวงชน เพื่อไทย
เรียนท่านคณะอาจารย์ประจำชุดวิชาการพัฒนาทักษะและประสบการณ์วิชาชีพสำหรับผู้นำทางการศึกษาและนักศึกษาแขนงวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ดิฉันชุติมาทวีสุวรรณศักดิ์เลขประจำตัวนักศึกษา 2572301857 วันนี้รู้สึกยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เพื่อถอดบทเรียนผู้นำทางการศึกษาที่เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงาน ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสายตรงงานด้านวิชาการในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาที่ดิฉันสังกัดอยู่ ขณะนี้ท่านดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ท่านคือท่านรองผู้อำนวยการจันทราศรีสุข โอกาสต่อไปนี้เชิญพบกับท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองผู้อำนวยการ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันใคร่ขออนุญาตท่านรองผู้อำนวยการนะคะได้โปรดแนะนำตนเองแล้วก็สถาบันโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาให้พวกเราชาวมสทได้รู้จักเป็นการเบื้องต้นก่อนนะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันทราศรีสุข รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เป็นโรงเรียนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากสถิติในการสอบเข้านักเรียนม.1 เมื่อปี 2558 นะคะ มีอัตราการแข่งขัน 1:7 อันนี้เนื่องจากชื่อเสียงคุณภาพแล้วก็ผลผลิตที่เกิดจากการบริหารจัดการในโรงเรียนก็ทำให้ได้รับความเชื่อมั่นจากชุมชนนะคะ จากเว็บไซต์เด็กดี .com ที่จัดระดับคุณภาพของนักเรียน และก็จัดลำดับโรงเรียนที่มีคุณภาพ 100 โรงเรียนของประเทศไทย สุราษฎร์พิทยาก็อยู่ในลำดับที่ 43 และจากเว็บไซต์สถาบัน .com ที่จัดระดับคุณภาพของการบริหารจัดการ โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาก็อยู่ลำดับที่ 38 ของประเทศ อันนี้ก็เป็นความ ชื่นชมของโรงเรียน แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โรงเรียนได้รับจากชุมชนในแวดวงของการศึกษาค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านรองคะก่อนที่ท่านจะมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ณโรงเรียนสุราษฎร์พิทยานี้ท่านรองก็เคยดำรงตำแหน่งครูผู้สอนมาก่อน ดิฉันใคร่ขออนุญาตสอบถามเพื่อเป็นการถอดบทเรียนสำหรับพวกเราชาวแขนงวิชาบริหารการศึกษานะคะว่าจุดเปลี่ยนที่ท่านมาเป็นดำรงตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาเนี่ยมันเริ่มมาจากจุดเปลี่ยนตรงไหนแล้วก็เริ่มเมื่อตอนไหนนะคะ เรียนเชิญท่านค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของความตั้งใจที่จะเข้าสู่สายบริหารการศึกษานะคะ ที่จริง ไม่ตั้งใจนะคะ แต่ความตั้งใจที่จะเป็นครูเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ได้ทำตามความตั้งใจของตัวเองนะคะ โดย สอบบรรจุเป็นคุณครูนะคะ เมื่อปี 2521 แล้วก็ได้ไปรับราชการเป็นครูที่จังหวัดนครพนม หลังจากนั้นเมื่อ มีครอบครัวแล้วก็ย้ายลงมาอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็น่าจะเป็นการที่ไปปฏิบัติงานในโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ไปพบว่า ฝ่ายบริหาร ไม่ค่อยได้ให้ความสนับสนุนคุณครูในเรื่องของการจัดการการสอนเท่าที่ควร ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเป็นเราจะสนับสนุนคุณครูอย่างไร อันนี้ก็เกิดความคิดว่าถ้าเราเป็นผู้บริหารเราก็คงจะทำได้ดีกว่านี้ ประกอบกับครอบครัวก็คือลูกเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยไปทั้งสองคนแล้ว ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราว่างหรือ มีภาระที่ เราจะต้องดูแลเนี่ยน้อยลง ก็เลยสนใจที่จะสอบเข้าสู่สายบริหาร แล้วก็ได้สมัครสอบคัดเลือกเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา แล้วก็สอบได้ไปบรรจุเริ่มปฏิบัติงานที่โรงเรียนดอนสักพดุงวิทย์เป็นครั้งแรกในปี 2543 ค่ะ
ค่ะ ก็คือสรุปแล้วจุดเปลี่ยนของท่านก็คือการเข้าไปเป็นครูผู้สอนณโรงเรียนมัธยมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ไม่ใช่สุราษฎร์พิทยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปีที่เริ่มเปลี่ยนแปลงก็คือ 2543
ค่ะ
ใช่ไหมคะ นับจาก 2543 มาถึงณปัจจุบันนี้ท่านรองผู้อำนวยการก็ปฏิบัติหน้าที่การเป็นผู้บริหารมาก็หลายปีนะคะขออนุญาตรับทราบในส่วนของประเด็นของประสบการณ์จากณปี 2543 จนถึงณปัจจุบันนี้ว่าท่านรองได้ใช้ประสบการณ์การเป็นผู้บริหารณโรงเรียนใดบ้างแล้วก็เปรียบเทียบความแตกต่างตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นผู้บริหารณโรงเรียนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ในปี 2543 ไปเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะคะ ที่โรงเรียนดอนสักพดุงวิทย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลางนะคะ มีนักเรียนประมาณ 800 กว่าคน คุณครูประมาณ 40 คน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ค่อนข้างสะดวก เนื่องจาก ความใกล้ชิดสนิทสนมของคุณครู และก็ความร่วมมือร่วมใจกันของคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนพื้นถิ่นนะคะ นักเรียนเองก็เป็นเด็กในอำเภอ แล้วก็ได้รับความสนับสนุนจากผู้ปกครอง ดังนั้นจุดเริ่มต้นของการบริหารในสายงานบริหารนั้นนะค่อนข้างที่จะได้รับโอกาสอันดีนะคะ จากสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลทั้งหมด พอในปี 2545 ก็ย้ายมาที่โรงเรียน มัธยมพัชรกิติยาภา ซึ่งเป็นโรงเรียนในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะคะ ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่บริหารจัดการตั้งแต่เรื่องของชุมชนในท้องถิ่นไปจนถึงเรื่องของการ สนองพระราชดำริของสมเด็จพระบรมในเรื่องของการจัดการศึกษา ปี 2549 ก็ย้ายเข้ามาสู่โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะ มีนักเรียนประมาณ 2,900 แล้วก็มีคุณครูถึง 110 คน อันนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการบริหารที่จำเป็นที่จะต้องอาศัยความรู้ความสามารถมากขึ้นนะคะ แล้ว 2554 ก็ได้รับโอกาสเข้ามาบริหารจัดการในโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นโอกาสดีทีเดียวที่เราชาวสุราษฎร์พิทยาได้ต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาวิชาการณที่แห่งนี้นะคะท่านรองคะจากที่ฟังจากท่านเมื่อกี้ตั้งแต่ปี 2543 นะคะจนถึงปัจจุบันนี้ท่านรองรับหน้าที่ในส่วนของโรงเรียน ขนาดต่างกันตั้งแต่ขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ท่านรองคะณที่แห่งที่ต่างกันนั้นเนี่ยมีประสบการณ์ในส่วนของปัญหาอุปสรรคหรือข้อเปรียบเทียบการได้เปรียบเสียเปรียบเป็นอย่างไรบ้างคะเมื่อเทียบระหว่างโรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่อะค่ะ
ค่ะ ก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อด้อยสำหรับโรงเรียนขนาดกลางนะคะ ถ้าถามในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยหรือการ เปลี่ยนแปลง จะสะดวกนะคะ แล้วก็ง่าย เนื่องจากคุณครูเนี่ยจะ รู้จักแล้วก็ใกล้ชิดสนิทสนมกันนะคะ ส่วนโรงเรียนขนาดใหญ่การทำงานจะต้องอาศัยการทำงานเชิงระบบ นะคะ มีการวางแผนจัดการที่ดี แล้วก็มีการสื่อสารสัมพันธ์กับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่าง ถึงอย่างเข้าถึงและก็เข้าใจถึงจะสามารถที่จะทำงานได้นะคะ แต่ในโรงเรียนขนาดกลางนั้นจะไม่มีโอกาสที่จะได้คัดเลือกนักเรียนที่มีคุณภาพเท่ากับโรงเรียนขนาดใหญ่ นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นในโรงเรียนขนาดใหญ่ถ้าเราบริหารจัดการปกติคุณภาพก็จะดีกว่าโรงเรียนขนาดกลางอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นในโรงเรียนทั้งสองระดับเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่ผู้บริหารจะสามารถใช้เป็นสิ่งที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรได้ดี
ค่ะ จากที่ท่านได้ให้การสัมภาษณ์เมื่อกี้นะคะ สรุปเลยว่าถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลางเนี่ยหรือขนาดเล็กเนี่ยจุดได้เปรียบก็คือเรื่องของการสื่อสาร
ค่ะ
เนื่องจากว่าจำนวนครูและนักเรียนน้อยใช่ไหมคะแต่สิ่งที่โรงเรียนขนาดใหญ่ได้เปรียบก็คือในเรื่องของการคัดเลือกนักเรียน
ค่ะ
ซึ่งเป็นปัจจัยนำเข้า ซึ่งถือเป็นจุดที่ได้เปรียบ
ค่ะ
สำหรับท่านรองผู้อำนวยการท่านมองว่าขนาดใหญ่พิเศษณตอนนี้ที่ท่านสังกัดอยู่กับโรงเรียนขนาดกลาง ท่านรู้สึกว่า จะใช้การปฏิบัติงานณโรงเรียนขนาดกลางหรือขนาดใหญ่อันไหนที่ดีกว่ากันโดยส่วนตัวของท่านนะคะ คิดว่า
ค่ะ ถ้าโดยส่วนตัวนี้ถ้าถามว่าถ้าทำงานสบายต้องเป็นขนาดกลาง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าทำงานในโรงเรียนขนาดใหญ่เหนื่อยแต่คุ้มค่าที่ผลผลิตจะออกมาค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ ท่านได้ใช้ศักยภาพเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะที่แน่ๆก็คือว่าเหมือนที่พวกเราชาวบริหารการศึกษาได้รับทราบการทำงานในตำแหน่งสายบริหารไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการหรือรองผู้อำนวยการสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือในเรื่องของปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไขท่านรองผู้อำนวยการคะโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาของเรานั้นเป็นที่ได้รับความเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นรวมทั้งการได้รับรางวัลที่มากมายรวมทั้งรางวัลโดยส่วนตัวของท่านเองไม่ว่าจะเป็นปี 2557 ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาได้เป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานและตัวท่านรองผู้อำนวยการเองก็คือได้รับรางวัล OBEC Award ในปี 2558 ท่านรองคะดิฉันขออนุญาตที่จะสัมภาษณ์ในส่วนของประเด็นว่าปัจจัยสำคัญที่ท่านรองผู้อำนวยการใช้ในการขับเคลื่อนเพื่อนำพาไปสู่คุณภาพสู่การประเมินในปี 2557 จนส่งผลให้โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเป็นโรงเรียนพระราชทานและก็คุณลักษณะที่ท่านส่งผลให้ท่านได้รับรางวัล OBEC Award ในปี 2558 นี้เกิดจากประเด็นอะไรคะ
ค่ะในการบริหารงานที่จะให้ได้รับผลสำเร็จสูงในทุกๆด้านนะคะสิ่งที่จำเป็นลำดับที่หนึ่งเลยคือเราต้องรู้จักองค์กรที่เราเข้าไปอยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมือนของสุราษฎร์พิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมายาวนานดังนั้นเมื่อเราเข้ามารับหน้าที่ในการบริหารงานวิชาการเนี่ยเราต้องรู้จักข้อมูลนะคะรู้จักสิ่งที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเป็นอยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วสิ่งที่สองที่เราจะต้องดำเนินการก็คือต้องตั้งยุทธศาสตร์ในการดำเนินงานของเรานะคะหรือกลยุทธ์ของตัวเราในของฝ่ายวิชาการซึ่งฝ่ายวิชาการที่ดิฉันรับผิดชอบเนี่ยได้ตั้งเป็นยุทธศาสตร์ไว้3เรื่องนะคะคือเรื่องที่1ต้องตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นเพราะว่าเราจะอยู่เท่าเดิมไม่ได้นะคะจุดที่2ก็คือในเรื่องของการธำรงรักษาจุดไหนที่เรามีคุณภาพดีอยู่แล้วเราก็ต้องธำรงรักษาไม่ให้น้อยไปกว่าเดิมนะคะจุดที่3ก็คือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพ นะคะ ไม่ว่าประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานหรือประสิทธิภาพของบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียน ดังนั้นเมื่อมี 3 ยุทธศาสตร์นี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะวางแผนในการดำเนินงานได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารเชิงระบบ หรือการบริหารโดยใช้โครงการเข้ามาดำเนินงานในแต่ละงานค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะก็พวกเราก็รับทราบกันแล้วนะคะว่ากลยุทธ์การบริหารของท่านก็คือการบริหารเชิงกลยุทธ์ที่ท่านมีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยุทธศาสตร์การตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นกว่าเดิมยุทธศาสตร์การทำรงรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ที่ดีงามของโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาและยุทธศาสตร์ของการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนี่ก็เป็นจุดประเด็นสำคัญของการบริหารของท่านรองผู้อำนวยการดีเด่นท่านรองคะในส่วนนวัตกรรมการบริหารซึ่งเป็นผลงานของตัวท่านเองนะคะในปี 2557 ซึ่งท่านรองผู้อำนวยการได้รับรางวัล OBEC Award สาขานวัตกรรมการบริหารการศึกษา ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่พวกเราแขนงวิชาบริหารการศึกษาใครที่จะขออนุญาตเรียนรู้เพื่อที่จะทราบกลยุทธ์การนำเสนอผลงานทางด้านนิเทศการศึกษา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ท่านได้นำเสนอเพื่อเข้ารับรางวัลอันนี้ ขออนุญาตรับทราบในกระบวนการทำงาน แล้วก็การนำเสนอผลงานของท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ในเรื่องของการนำเสนอเรื่องของการนิเทศนะคะ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อันนี้ก็เกิดจากการที่ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่ได้ตั้งเอาไว้ก็คือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานของครูในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าในเรื่องผลสัมฤทธิ์เนี่ยเราจะพูดกันอยู่เสมอว่าผลสัมฤทธิ์ต่ำ ดังนั้นทำยังไงเราถึงจะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ได้ดังนั้นการบริหารของฝ่ายวิชาการก็จึงมีเป้าหมายที่ในเรื่องของการที่จะเพิ่มผลสัมฤทธิ์ ดังนั้นพอการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ก็จะต้องไปพูดถึงเรื่องของคุณครู ว่าจะทำยังไงให้คุณครูเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนถึงจะลงสู่ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน แล้วในการดำเนินงานของสุราษฎร์พิทยานั้น การนิเทศการสอนเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่เป็นการนิเทศที่ทำให้ครบกระบวนการในการจัดการเรียนรู้เท่านั้นดังนั้นก็เลยจับเอาเรื่องของการนิเทศเนี่ยขึ้นมาเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ เพื่อพัฒนาคุณครู แล้วก็ได้ วางรูปแบบหรือสร้างกระบวนการบริหารจัดการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ด้วยกิจกรรมนิเทศ 4 รูปแบบขึ้นมา รูปแบบที่ 1 ของการนิเทศก็คือในเรื่องของการ วางเป้าหมายนะคะ ในการดำเนินงานนะคะ อันที่2ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบผลการดำเนินงานอันที่3ก็คือในเรื่องของการพัฒนา และอันเรื่องที่4ก็คือเรื่องของการนิเทศแบบคลินิก แล้วก็ได้ดำเนินการนำเอากระบวนการนิเทศทั้ง4รูปแบบนี้มาดำเนินการใช้ในโรงเรียนตลอดปีการศึกษา 2556 ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็เก็บผล พูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องของการวิจัยเชิงพัฒนาในเรื่องของการใช้กระบวนการนิเทศนะคะ ก็ผลปรากฏว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น แล้วก็ผล โอเน็ต ของโรงเรียนก็มีการค่าเฉลี่ยสูงขึ้นจากระดับค่าเฉลี่ยของประเทศ สูงกว่าในปี 2555 ถึง 7% ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ยืนยันได้ว่าในการบริหารจัดการโดยใช้กระบวนการนิเทศ 4 รูปแบบเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูได้จริงนะคะ ดังนั้นการนำเสนอตรงนี้ก็เลยได้รับรางวัลนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการมันก็จะซ้อนอยู่ใน การดำเนินงานของโรงเรียน ผู้บริหารทำอย่างไรนะคะ จึงจะนำเอานวัตกรรมที่เกิดจากการสร้างสรรค์ค้นคว้าและก็วิจัยเนี่ยไปใช้ในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ต้องอาศัยทฤษฎีเชิงระบบในการบริหารจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการสื่อสารทำความเข้าใจในเรื่องของการจัดงบประมาณจัดบุคลากร รวมถึงการอาศัยการมีส่วนร่วมของบุคคลทุกฝ่ายในโรงเรียนค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้อำนวยการก็เป็นที่รับทราบกันแล้วนะคะว่านโยบายการบริหารของท่านนั้นนำพาไปสู่ผลงานเชิงประจักษ์ที่เราได้รับทราบเมื่อปี 2557 โรงเรียนสุราษฎร์พิทยามีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2556 อย่างเห็นได้ชัดนี่ก็แสดงถึงความประสบความสำเร็จที่ท่านรองผู้อำนวยการมีส่วนในการผลักดันตรงนี้และนี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ท่านได้รับรางวัล OBEC Award สาขานวัตกรรมทางด้านการบริหารที่ดิฉันจะขออนุญาตนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากนะคะกับการนำเสนอในวันนี้พวกเราชาวมสทได้รับทราบแล้วก็รับทราบในเรื่องของประเด็นถอดบทเรียนเพื่อการเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องทั้งหมดที่ท่านได้ให้การสัมภาษณ์วันนี้แล้วก็ดิฉันเองก็จะได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการต่อยอดเพื่อที่จะได้พัฒนาต่อไปกับการเป็นผู้บริหารในอนาคตขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
แจ่มใสมสท ของเรายิ่งใหญ่ แหล่งรวมน้ำใจช่วยนำไทยให้วัฒนา พระแสงสองสามองค์จะดำรงจารึกสืบไป มหาวิทยาลัย สุโขทัยนานนี้มั่นคง อยู่ในดวงใจเราตราบนานจงรักซื่อตรงสถาบันสูงส่ง ยืนยงคู่ธงชาติไทย เด่นงามเขียวทองผุดพองศักดิ์ศรี ดังดวงฤดี ชีวีแจ่มใสมสท ของเรายิ่งใหญ่ แหล่งรวมน้ำใจช่วยนำไทยให้วัฒนา